ใจผักกาดดองต้มผู้กองครับผม ใครชอบกินเมนูนี้หรือไม่เคยกิน ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับ วันนี้พี่สีมีเมนูที่พี่สีไม่เคยทำมาก่อน มาบอกมาเล่าให้ฟังครับ คล้ายๆ หรือทำรูปแบบเดียวกับผักกาดดองเลย ก็ใจนำผักกาดดองที่ได้มาสะเด็ดน้ำหั่นให้เรียบร้อยครับ และที่เห็นนี้ก็เป็นน้ำซุปที่พี่สีต้มหมูก้อนไป ลงคลิปไปเมื่อไม่กี่วันก่อน ลองไปย้อนดูนะครับ ปรุงรสชาติให้มีความหอมๆ เค็มๆ นิดหน่อย เพราะเมนูต้มผู้กองนี่ครับ เดี๋ยวเราจะตบพริกกับใส่มะนาวเพิ่มทีหลัง ให้มีความเปรี้ยวหอมจากมะนาวและเผ็ดจากพริก เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่เคยทำ และที่สำคัญไม่เคยกินด้วยครับ แต่กินแล้วรู้สึกหลงรักกับเมนูนี้มากๆ กินแล้วสดชื่นดีนะครับ มีความเปรี้ยวเผ็ด หอมกลิ่นผักกาดดองและกลิ่นน้ำซุปมากๆ สามารถทุบพริกขี้หนูสวนและพริกแดงจินดาและกระเทียมสับลงไปได้ด้วยนะครับ เพิ่มความหอมให้กับเมนูต้มผู้กองของเรา ใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ให้สีด้วยนะครับ เอาไปลองทำกันดูนะครับกับเมนูต้มผู้กอง คล้ายต้มจืดผักกาดดองใส่พริกใส่มะนาวเพิ่มเข้าไปอร่อยแน่นอน เอนจอยครับ